สวัสดีค่ะ ภาษาอีสานวันละสองสามคำมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับสนุกทิพย์คำทิพย์ดี วันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมมารู้จักคำว่าบ่อค่ะท่านผู้ชม บ่อหมายถึงอะไร อยากรู้ไหมคะ ตามมาดูเลยค่ะ บ่อนะคะ ก็หมายถึงไม่ค่ะท่านผู้ชม บ่อแรกนะคะ จะพาไปรู้จักคำว่า บ่ฮู้จักความค่ะ เคยได้ยินไหมคะ ไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้ประสีประสานะคะ นี่คือความหมายคำว่าบ่ฮู้จักความค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าคือเป็นคนบ่ฮู้จักความแท้ มันเป็นอย่างคือดื้อแท้นะคะ ก็แปลว่า คุณทำไมเป็นคนที่ดื้อจัง ไม่รู้จักกาลเทศะเอาซะเลย นี่คือความหมายของคำว่าบ่ฮู้จักความ บ่คำต่อไปนะคะ คำว่าบ่จื่อค่ะ บ่จื่อนี่หมายถึงไม่จำค่ะท่านผู้ชม ไม่จำอะไรเลย ไม่รู้ไม่ชี้ไม่จำ นี่คือความหมายของคำว่าบ่จื่อค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เอ้ยคือบอกหลายเทื่อแล้ว คือบ่จื่อแท้นะคะ ก็แปลว่าพี่บอกหลายครั้งแล้ว ทำไมไม่จำบ้างนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าบ่จื่อค่ะท่านผู้ชม มาปิดท้ายด้วยคำว่าบ่คำนี้ค่ะท่านผู้ชม บ่แม่นแนวค่ะ บ่แม่นแนวก็หมายถึงไม่ไม่รู้ไม่ควร ไม่ถูกที่ถูกทางนะคะ ผิดที่ผิดทางนั่นเองค่ะ หมายถึงบ่แม่นแนวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เจ้าเฮ็ดแบบนี้มันบ่แม่นแนวใดนะคะ ก็แปลว่าคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกกาลเทศะเอาซะเลย นี่คือความหมายของคำว่าบ่แม่นแนวค่ะท่านผู้ชม หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ